ข้าเตียจูลง ไม่สามารถนำพาพวกเจ้ามาเป็นขุนพลชนะศึกได้ เมื่อต้องตาย ข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้ากลายเป็นผีเมืองอื่น ไร้ผู้คนสรรเสริญ เจ้าทั้งสี่จงฟัง สู้เพื่อเกียรติของแผ่นดิน หลังจากนั้นข้าจะตามพวกเจ้าไป
วันนี้เราขอแนะนำร้านชาบูวาล่าในกรุงเทพค่ะทุกคนจะมีอาหารเย็นอะไร ที่กินแล้วฟินไปกว่าการกินชาบูใช่ไหมคะ ปกติราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน แต่วันนี้เรามีคูปองราคาพิเศษให้ท่านได้ซื้อคูปอง เพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดที่ร้านได้เลยค่ะ คูปองใบที่สองรีบซื้อคูปองเก็บไว้นะคะ คูปองมาล่าปิ้งย่าง สิบห้า ไม้ ราคา เก้าสิบเก้า บาทบอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะสั่งซื้อคูปองที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ คูปองใบที่สามเนื้อสองจานราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นถูกใจสายเนื้อสุดๆเลยสั่งซื้อตอนนี้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ คูปองนี้สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะคะระยะเวลาเก็บไว้ใช้ได้ภายใน หก เดือน และคูปองนี้สามารถใช้สิทธิ์หนึ่งครั้งต่อหนึ่งโต๊ะต่อวันนะคะ คูปองซุปวัวน้ำใสเหลือเพียงหม้อละ สิบเก้า บาทเท่านั้น จากราคาปกติ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท สั่งซื้อคูปองตอนนี้ได้เลยค่ะ แต่กินชาบูน้ำใสแบบเดิมๆหลายคนอาจจะเริ่มเบื่อเปลี่ยนบรรยากาศมากินชาบูมาล่าหม้อไฟสไตล์จีนรสชาติดั้งเดิมน้ำซุปเข้มข้นเผ็ดร้อน และกลิ่นหอมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเครื่องเทศมาล่าเอาเนื้อไปลวกในน้ำซุปเดือดๆก็คือกลมกล่อมซาชาลิ้นเบาๆบอกเลยว่าใครได้กินก็ต้องติดใจ